วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดป่าเจริญราษฎร์คลองสิบเอ็ดตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีทรงยกช่อฟ้าอุโบสถที่คณะสงฆ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสามเณรตามพระธรรมวินัยมีสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณและมีพระพุทธเศวตศิลามหามงคลขนาดหน้าตักกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรสูง สี่ร้อยยี่สิบหก เซนติเมตรเป็นพระประธานประจำอุโบสถ ส่วนช่อฟ้าเอกของอุโบสถแกะสลักจากไม้ท่อนเดียวมีลักษณะเป็นรูปนกหัสดีลิง สำหรับวัดป่าเจริญราษฎร์เป็นวัดราชสังกัดมหานิกายเดิมเป็นสถานปฏิบัติธรรมชื่อว่าธรรมสถานวิมลธรรมที่พระครูปลัดวีรนนท์วีรนนโท ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน ต่อมาได้รับอนุญาตให้เป็นสำนักสงฆ์มีชื่อว่าสำนักสงฆ์วิมลธรรมเพื่อให้คณะสงฆ์สามารถพำนักอยู่ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างถูกต้อง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มหาเถรสมาคมได้ประกาศให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนานามว่าวัดป่าเจริญราษฎร์และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดปทุมธานีแห่งที่ สิบสาม ภายในวัดมีเสนาสนะและสิ่งปลูกสร้างสำคัญสำคัญรวม แปดสิบสาม หลัง มีการแบ่งพื้นที่ใช้ประโยชน์ออกเป็นสี่เขตได้แก่เขตพุทธาวาส เขตธรรมวาส และเขตสังฆวาส และสวนป่า รวมถึงเขตอุบาสกอุบาสิกา และผู้ปฏิบัติธรรม ปัจจุบันพระครูปทุมภาวนาจารย์เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษา สิบเจ็ด รูป และอยู่ระหว่างการขอพระราชทานวิสุงคามสีมา ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง
ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตและมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่บ้านเลขที่ สองห้าหก หมู่ที่ สี่ ตำบลสมหวัง อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบตำรวจเอกบุญจรัญสงทิพย์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีสาคร จังหวัดนราธิวาสที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะออกตรวจบริเวณบ้านซากอหมู่ที่หนึ่งตำบลซากออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวสิบตำรวจเอกบุญจรัญอย่างหาที่สุดมิได้โดยศพสิบตำรวจเอกบุญจรัญตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสมหวังอำเภอกงหราและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ วันเดียวกันนี้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทชิสนุพงษ์ชุมสุวรรณที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะออกตรวจบริเวณบ้านซากอหมู่ที่หนึ่งตำบลซากออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโทชิสนุพงษ์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
คณะแม่ชีและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคณะแม่ชีมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวมทั้งประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพรรณนามัยแข็งแรงในเร็ววันด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด โดยได้เสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่คณะแม่ชีไทยของมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นประจำทุกปีอีกทั้งได้ประทานความช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น